รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ถ้าเรามองว่ามันมีค่ายใหญ่อยู่แล้ว มันก็มีคนที่ครองตลาดอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเราจะมองหรือจะเห็นโอกาสอะไรจากจุดที่ยักษ์ใหญ่ ๆ เขาไม่ได้มองกัน พูดได้ครับเต็มปากเลยเพราะว่า GPX คือแบรนด์คนไทยจริงๆ เป็นแบรนด์ที่ผมสร้างขึ้นมาเอง
สนับสนุนโดยแปรงสีฟันซิสเทม a ใหม่ Mitsubishi Attrage Rally Art Edition สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน รายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ที่จะจุดไฟเติมฝันอย่างมั่นใจให้คนรุ่นใหม่รวยได้ กับธุรกิจรถมอเตอร์ไซค์ GPX Racing จากเด็กหนุ่มที่เริ่มต้นทำธุรกิจตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เขามองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจเรื่อยมา จนวันหนึ่งได้พบว่าธุรกิจรถมอเตอร์ไซค์ยังมีช่องว่างอยู่ และเขาคือคนแรกที่ผลิตมอเตอร์ไซค์แบรนด์ไทยที่ดีไซน์เพื่อคนไทย ทั้งรูปลักษณ์และคุณภาพการใช้งานทำให้รถมอเตอร์ไซค์ของเขาเป็นที่นิยมไปทั่วประเทศ ปัจจุบันมียอดผลิตกว่า หนึ่งพัน คันต่อเดือน จำหน่ายกว่า หนึ่งหมื่น คันต่อปี สร้างรายได้ สามร้อย ล้านบาท เขาทำได้อย่างไร ตามพิธีกรของเราไปพบกับอายุน้อยร้อยล้าน GPX Racing ชัยยศ ร่วมใจพัฒนกุล
โอ้ยพี่ก้องไม่มาที่เนี่ย โอ้โหจะไปทันได้ยังไง ไม่รู้ล่ะ เรียกวินก่อนดีกว่า ในเวลาคับขันแบบนี้ค่ะ เราต้องเรียกพึ่งพี่วินค่ะ พี่วินคะ โอ้โห เยอรมันเลยเหรอคะ รับจ้างดีนะเนี่ย อเมริกาด้วย โอ้ยจริงเหรอคะนี่ขี่มาจากอเมริกาใช่ไหมคะโอ้โหไม่น่าดูเหนื่อยใช่อิตาลีตายแล้ว โอ้ ญี่ปุ่น จะจำอะไรด้วยเหรอคะ แล้วอันนี้ของใครอ่ะพี่พี่ไปสุขสวัสดิ์ค่ะว้ายเดี๋ยว
ครับ ไทยแลนด์ครับ
พี่ก้อง
ครับ
ตายแล้วรอตั้งนานนี่มาทำอะไรนั่งนั่งอยู่แถวนี้เนี่ยนะ
โอ้โห ก็จะพาน้องยิปไปพบแขกรับเชิญอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้ครับ
ต้องมีอะไรเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์แน่เลย
อ่า เป็นผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์นะครับ แบรนด์ของคนไทย เริ่มสร้างธุรกิจตั้งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
อ๋อ
ทำมอเตอร์ไซค์เองตอนอายุ ยี่สิบสี่ปัจจุบันอายุ
ค่ะ
ยี่สิบแปด มูลค่าธุรกิจ สามร้อย ล้านบาทครับ
สามร้อยล้าน
สามร้อย ล้าน อ่า พร้อมไหม
ค่ะ พร้อมค่ะ
อ่า ไปเลยน้องขึ้นมาเลยเออ
หนูขอเดินไป
ขึ้นมาเลย ปลอดภัย ปลอดภัย
แน่ใจเหรอพี่
อ่า มาเลย มาเลย โอ้โห ถึงแล้ว
ไม่ต้อง รอบเลย
พูดไปเหมือนโกหกถึงแล้วก็เจอเลยสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวัสดีคัรับสวัสดี
บ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับน้องยิปครับ
ครับ
คุณออฟครับ อายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้ครับ
อ๋อได้ข่าวว่าพี่ออฟคือทำรถจักรยานยนต์แบรนด์คนไทย
ครับ ครับครับ
ขายได้รายได้บอกว่าเป็นร้อยล้านเลยเหรอคะ
ครับเอ่อปีที่แล้วเราขายสามร้อยกว่าล้าน
พระเจ้า
สามร้อยกว่า
ครับ
เยอะมากเยอะมาก
ล้าน โอ้
<laughs> เลยป้ายไปอีกสองร้อยล้านเนี่ย
<laughs> ครับ อืม
มอเตอร์ไซค์สามร้อยกว่าล้านนี่เขาขายกันกี่คันนะครับ
ครับ เอ่อปีที่แล้วเราทำยอดขายเฉลี่ยประมาณหมื่นกว่าคัน
เดี๋ยวถามก่อนดีกว่าว่าเออพี่ออฟเริ่มต้นทำธุรกิจตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
อ๋อ
เอ่อตอนที่ผมเริ่มผมเริ่มตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดครับ
แล้วตอนนี้ไม่ทราบว่าคุณออฟเองอายุเท่าไหร่ครับ
เหนื่อย
ปัจจุบันยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดปี
ยังไม่ถึงสามสิบด้วยซ้ำไปอ่ะ
ครับทำธุรกิจมาทั้งหมดก็ประมาณ หกถึงเจ็ดปีอันนี้พูดได้ไหมครับว่ามอเตอร์ไซค์ของคุณออฟเนี่ยคือแบรนด์คนไทยทำโดยคนไทยและขายในประเทศไทยเลยครับ
หกปีกว่าๆใช่ครับ ครับ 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 อ่าพูดได้ครับเต็มปากเลยเพราะว่า จี พี เอ็กซ์ คือแบรนด์คนไทยจริงๆครับเป็นแบรนด์ที่ผมสร้างขึ้นมาเอง
ไหนๆก็มาถึงโรงงานแล้วนะน้องเย็บเออช่วยพาดูได้ไหมครับว่า
ถูกต้อง
ครับ
แต่ละรุ่นอ่ะรุ่นไหนที่เขาขายดีรุ่นไหนที่เขาดีไซน์ยังไงผมจะได้มีโอกาสเป็นอายุน้อยร้อยล้านมอเตอร์ไซค์เขาบ้าง
ครับ
ถูกต้องค่ะอยากรู้แล้วล่ะ
ครับยินดีเลยครับยินดีเลย
ครับ อ่าน้องยิฟนี่เออ
นี่รุ่นแรกค่ะอันนี้คือรถจักรยานยนต์รุ่นแรกที่พามาดูกัน
ครับตัวนี้เป็น
ครับ
ดี พี หนึ่งสองห้า นะครับชื่อรุ่นเอ่ออัตรากำลังเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับ
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยเราออกแบบมาให้ให้กับตอบสนองกับคนไทยสรีระนะครับคือไม่สูงเกินไปแล้วก็ไม่เตี้ยเกินไปของตัวรถทำให้คนไทยสามารถขี่ได้ง่าย
ค่ะ
และก็ราคาสามารถจับต้องได้
ไอจับต้องได้ในกี่บาทครับ
ครับ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทครับ
สี่หมื่นสามพันห้าร้อย
อะไรทำให้พี่เลือกที่จะขายแบบเนี้ยเดี๋ยวรูปทรงนี้เพราะว่ามันก็ปรับได้หลายแบบถูกไหมคะ
ครับ อืม ครับ ครับคือจริงๆเราก็พยายามที่จะออกแบบให้มันดีไซน์ที่เฉี่ยวแล้วก็โฉบแล้วก็ยังเป็นกลิ่นอายของรถในสนามแข่ง
ครับ
ครับมันก็เลยออกมาเป็นสไตล์ที่เห็นกันอยู่
ครับ
อ๋
ณตอนนี้
อ๋อ
ครับ
อถามหน่อยค่ะพี่ออฟคือยิบว่าไม่คุ้นหน้าคุ้นตากับมอเตอร์ไซค์นี้ตามถนนเลยเลยอยากรู้ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ย GPX Racing เนี่ยขายมอเตอร์ไซค์วิบากไปกี่คันแล้ว
ถ้ามอไซค์วิบากก็สองถึงสามหมื่นคันครับ
โอ้โห
โอ้โห แบบนี้สองสามหมื่นคันครับน้องยิฟ
แสดงว่ามันมีตลาดจริงๆนะเนี่ย
อืมตลาดคนชอบวิบาก
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป
แหมจากวิบากไปแล้วคันนี้บอกว่าจิโกจิโกหน่อย
คุณคุณไหม
อ่า
นี่ชื่อรุ่นคันที่หนึ่งสองห้าเ
ครับ
คันที่
ครื่องยนต์หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
เอ่อตัวนี้สไตล์ของรถจะเป็นแนวคลาสสิกเรโทรเล็กๆซึ่งตลาดในณปัจจุบันเนี่ยชอบล้อเล็กกัน สิบสองนิ้วแล้วก็เลยตอบโจทย์ก็คือทำเรโทรคลาสสิกย้อนยุค
อ้าวเหรอคะ
สิบสอง นิ้วออกมา
ครับ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
ลองมาดูกันนะคะว่าแต่ละประเทศในภูมิภาคอาเซียนมีรถจักรยานยนต์จำนวนกี่คัน ประเทศอินโดนีเซียมี เจ็ดสิบหก ล้านคัน ประเทศเวียดนามมี สามสิบเจ็ด ล้านคัน ประเทศไทยมี สิบเก้า ล้านคัน ประเทศมาเลเซียมี สิบเอ็ด ล้านคัน ประเทศพม่ามี สาม ล้านคัน โอ้โห ความต้องการเยอะขนาดนี้ ลองมองหาธุรกิจเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์ดูนะคะ จะได้เป็นอายุน้อยร้อยล้านสู่อาเซียน โอ้ว้าว
คุณออฟเองเห็นช่องว่างการตลาดอะไรครับสำหรับรถรุ่นหน้าตาแบบนี้นะครับ
ครับ คือจริงๆตัวรถคลาสสิกในตลาดเมืองไทยนะครับ มีมายาวนานแล้ว
อืม
และก็ความต้องการน่ะสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
อ๋อแล้วอย่างถ้าเกิดถามเรื่องตลาดรถคลาสสิกแบบเนี้ยค่ะคือมันขายดีมากน้อยขนาดไหนคะ
ครับ คือรุ่นคันที่นี่เป็นรุ่นที่เราเพิ่งเปิดตลาดนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งแล้วก็มียอดขายอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย คัน
อัจฉริยะเกิดจากพรสวรรค์เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือความอุตสาหะ โทมัส อัลวา เอดิสัน กว่าจะมาเป็นมอเตอร์ไซค์แบรนด์คนไทยที่ถูกส่งขายไปทั่วประเทศ เขามีจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้อย่างไร ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ครับ
บางคนอาจจะคิดให้มันครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเริ่ม แต่สำหรับผมเองนั้น บางอย่างถ้าเรามั่นใจเรา research ลงไปแล้ว ทุกอย่างมันไม่จำเป็นต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเริ่มต้นได้เลย
อายุน้อยร้อยล้านชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกดูรายการแล้วเข้าไปกดไลค์และตอบคำถามใน Facebook อายุน้อยร้อยล้าน ผู้โชคดี ห้า ท่าน รับหมวกกันน็อก GPX Racing มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท จากบริษัท เอ ที วี Planner จำกัดไปเลยค่ะ
สนับสนุนโดยแปรงสีฟันซิสเทมมา สถาบันความงามเมโกคลินิก
ด้วยความที่ผมอาจจะเป็นคนที่คิดต่างจากคนอื่น ก็เลยเห็นเห็นอะไรบางอย่างที่ว่ามันเป็นช่องว่างทางการตลาดที่ยังเหลืออยู่ แล้วผมก็ไม่ไม่เกรงกลัวที่จะเริ่มต้น
จากจุดเริ่มต้นทำธุรกิจนำเข้ารถ เอ ที วี ของเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปี สู่เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์คนไทยวัย ยี่สิบแปด ปีสร้างรายได้ สามร้อย ล้านบาท เขามองเห็นโอกาสสู่ความสำเร็จนี้ได้อย่างไร ไปหาคำตอบจากอายุน้อยร้อยล้านพร้อมกันครับ
เมื่อเบรกที่แล้วคุยกันไปแล้วคร่าวๆเกี่ยวกับ GPX Racing นะคะ ตอนนี้อยากถามถึงจุดเริ่มต้นเลยดีกว่าว่าอยู่ดีๆมาจับธุรกิจนี้ได้ยังไงอะคะพี่ยอม
ตอนนั้นย้อนกลับไปผมอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด
โอ้โหเด็กมากๆเลยครับ
นะครับ ครับ อยู่มหาลัยปีสาม
ฮะ
ครับ ตอนนั้นผมไปเที่ยวเกาะเสม็ด เสร็จแล้วเห็นรถ เอ ที วี แบรนด์ญี่ปุ่น แบรนด์ไต้หวัน เห็นไหมครับ
อ่า
ขี่กันรอบเกาะเลยซึ่งผมก็ขี่
ครับ
แล้วพอเช็คราคาคันหนึ่งสองสามแสนเนี่ย
โอ้โห
มันก็เลยดูแล้วค่อนข้างจะแพงครับ
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยเกิดไอเดียคือลอง search ตลาดดูครับ เปิดเว็บไซต์สำเร็จรูปขึ้นมาหนึ่งเว็บ แล้วก็ดึงข้อมูลจากรถ เอ ที วี จากประเทศจีน ดึงแต่รูปนะครับ แล้วก็ลองมา
ค่ะ
search ตลาดดู โพสต์ขายในเว็บต่างๆ แล้วก็มีลูกค้าโทรกลับมาค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
เพราะว่าราคาที่ผมทำค่อนข้างจะถูก พอ พอมีลูกค้าสนใจอยู่ระดับหนึ่งนะครับ เราก็เลยติดต่อซัพพลายเออร์ที่จีนเพื่อเอานำเข้ารถเป็นคัน ตอนนั้นเริ่มต้นก็ สิบยี่สิบ คัน
ครับ
เราค่อยๆโตนะครับ ค่อยๆขยับหาเช่าร้านมีพนักงานสองคนครับแล้วก็ตัวผมเองหนึ่งคน
ค่ะ ตอนนั้นขายดีไหมคะคือขายได้เลยปะ
เอ่อ คือตอนนั้นด้วยความที่ทุนน้อยนะครับ เราก็เริ่มจากเล็กๆ
ค่ะ
แต่ว่ากลุ่ม เอ ที วี ตอนนั้นมันเป็นตลาดเกิดใหม่ครับ เราก็เลยได้เดือนหนึ่งประมาณช่วงแรกๆก็เดือนหนึ่งสักสิบกว่าคัน สิบสามสิบสี่คันอย่างเนี้ยครับ
สิบกว่าคัน โอ้โหคันประมาณกี่บาทครับ
คันหนึ่งอยู่ที่ประมาณสี่หมื่นกว่าบาท
ทำไมอยู่ดีๆเราถึงคิดที่จะมาประกอบรถขายเองบ้างหลังจากที่ซื้อมาขายไปค่ะ
ครับ ตอนนั้นเราเดิน เอ ที วี จนเติบโตระดับหนึ่งครับเรามียอดขายเดือนหนึ่งห้าสิบคันร้อยคันครับ
ค่ะ
โอ้โห
ซึ่งช่วงนั้นผมก็ยังวิ่งออกตลาดเองทำให้ผมเห็นช่องว่างโอกาสตลาดก็คือมอไซค์วิบากครับ
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยรถบ้านเราอ่ะเอารถกระเทยไปแปลงเป็นรถวิบากครับใส่
อืม
อืม
ล้อใส่ยางใส่โช้คแล้วราคาออกมานี่เหยียบเหยียบแสนแต่รูปทรงก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืม
ผมก็เลยเกิดไอเดียว่าถ้าเราทำรถวิบากไซส์กลางที่คนไทยสามารถขี่ได้ง่ายและราคาก็ไม่สูงเกินเพื่อมาตอบโจทย์ที่ว่าเป็นรถกลุ่มแปลงพวกนี้ครับน่าจะมีตลาดอีกกลุ่มหนึ่งที่รองรับ
ครับ ครับ
สินค้ากลุ่มนี้ได้
ต้องเรียนถามครับตอนตอนที่เราเป็นธุรกิจ เอ ที วี ซื้อมาขายไปอย่างเดียวเนี่ยยอดขายของเราประมาณปีละกี่บาทนะครับ
ตอนนั้นทำได้อยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาท
อ
ห้าสิบถึงหกสิบื
ครับ
ม
ล้านบาทจุดเริ่มต้นตอนทำ
ครับ
เอ ที วี เนี่ยอยากจะมีธุรกิจอย่างนี้บ้างเนี่ยต้องมีทุนประมาณกี่บาทนะครับ
ตอนนั้นที่ผมเริ่มอ่ะผมมีอยู่ล้านกว่าบาท
โอ้โห
ครับ
ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ
ถามก่อนว่าล้านกว่าบาทอันนั้นคือเป็น
ครับ
เป็นเงินที่อาทางครอบครัวหรือว่าเป็นเงินที่หามาเอง
ตอนนั้น ทางบ้านคุณพ่อไม่สนับสนุนผมให้ทำธุรกิจ เอ ที วี เพราะมองว่ามันเป็นกลุ่มเล็ก
ค่ะ
ครับ
ผมก็เลยต้องไปหาหุ้นส่วนครับเพราะว่าผม research ตลาดมาระดับหนึ่งที่ทำเว็บไซต์นะครับแล้วก็รู้ว่ามันมีลูกค้าที่โทรเข้ามาสอบถามเยอะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยไปหาญาติที่เป็นหุ้นส่วนแล้วก็มาหุ้นกันครับ
โอ้โหอันนี้ขอเป็นความรู้เลยครับไอ้เงินลงทุนประมาณล้านบาทที่ว่าเนี่ยสำหรับธุรกิจแบบเนี้ยเข้าเงินไปทำอะไรกันนะครับ
ครับ ครับตอนนั้นผมก็หา ห้องเช่าครับห้องหนึ่งก็สองหมื่นกว่าบาทครับซึ่งซึ่งโดย
ค่ะ
nature ของผมอยู่แล้วผมเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาเราก็ไม่ได้ต้องการหน้าร้านที่ติดถนนเราก็หาหน้าร้านที่ค่อนข้างจะถูกนิดนึงที่สามารถเก็บรถได้ประมาณสักยี่สิบสามสิบคันเราก็โพสต์ขายในเน็ต
ครับ อ๋อ
โดยที่เราก็นำเข้ารถยี่สิบคันพอขายหมดแล้วก็นำเข้าใหม่ข้อสำคัญที่สุดคือการโปรโมทผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่มีต้นทุนที่สูงเกินไปครับ
อืม ครับ
บางครั้งถ้าเราทำดีๆอาจจะไม่มีต้นทุนเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
อะไรที่ทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นเราสามารถคิดวิธีการทำการค้าแบบนี้ได้ตั้งแต่ตอนอายุเท่านั้นนะครับ
ครับ ด้วยความที่ผมอาจจะเป็นคนที่คิดต่างจากคนอื่นก็เลยเห็น
อ๋อ
เห็นอะไรบางอย่างที่ว่ามันเป็นช่องว่างทางการตลาดที่ยังเหลืออยู่ครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วผมก็ไม่ไม่เกรงกลัวที่จะเริ่มต้นบางคนอาจจะคิดให้มันครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเริ่มแต่สำหรับผมเองนั้นบางอย่างถ้าเรามั่นใจเรา research ลงไปแล้วอย่างมันไม่จำเป็นต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเริ่มต้นได้เลย
แล้วถามจริงๆตอนอายุยี่สิบเอ็ดไอ้ตอนที่เริ่มมันยากไหม
ค่อนข้างยากครับเพราะผมตัวผมเองไม่รู้อะไรเลย อย่างเริ่มต้นธุรกิจรถ เอ ที วี นะครับโช้คหลังคืออะไรล้อมันทำงานยังไงหรืออะไรทำยังไงผมไม่รู้เรื่องเลยสักอย่างหนึ่งเขาบอกว่านักบริหารที่เก่งอ่ะไม่จำเป็นต้องรู้ในทุกด้านแต่ขอให้มีพนักงานหรือคนที่เก่งอ่ะอยู่รอบด้านเราอ่ะก็สามารถที่จะทำให้บริษัทเติบโตได้ซึ่งผมก็โชคดีตรงจุดนั้นที่มีพนักงานทุกคนที่ช่วยกันทำให้บริษัทเติบโต
อย่าเอาแต่ฝันอย่างเดียว อย่าอยากดังโดยไม่ลงมือ ควรหาสิ่งที่อยากจะเป็นให้พบให้เร็วที่สุด แล้วก็บ่มเพาะกับมัน วิรัต โตอารีมิตร ในตลาดรถมอเตอร์ไซค์ที่มีการแข่งขันสูง มอเตอร์ไซค์แบรนด์ไทยของเขาคนนี้ต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคและความท้าทายอย่างไรบ้าง ติดตามได้ช่วงหน้าครับ
จากเดือนละสิบกว่าคันยี่สิบคันตกเหลือเดือนหนึ่งสามถึงห้าคันมันเหมือนกับว่าวันหนึ่งเราเคยขายได้นะครับและอยู่ดีๆมันก็หายไปเลย
สนับสนุนโดย ใหม่ Mitsubishi Attrage Rally Art Edition ซีวิลล่า พูวิลล่า หัวหิน
ธุรกิจทุกอย่างอ่ะมันต้องมีวันขึ้นแล้วก็มีอุปสรรคที่ทำให้มันลงอยู่ที่ว่าเราจะมองจุดที่ว่ามันลงอ่ะแล้วเมนเทนมันยังไงให้มันผ่านพ้นจุดนั้นไปได้
ผู้นำเข้ารถ เอ ที วี สู่ผู้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์คนไทย ส่งขายทั่วประเทศกว่า หนึ่งหมื่น คันต่อปี ความสำเร็จที่ได้มาในวันนี้ เขาต้องฟันฝ่าอุปสรรคอย่างไรบ้าง ไปฟังคำตอบจากอายุน้อยร้อยล้านกันเลยครับ
คือทุกคนทำธุรกิจมาตอนนี้ภาพมันสวยงามหมดแล้วแหละทุกคนที่เราสัมภาษณ์มาแต่ว่าพี่ออฟช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมว่าช่วงที่พี่ออฟรู้สึกว่าโหท้อจังเลยอะมันคือช่วงไหน
ครับผมมีอยู่ช่วงหนึ่งตอนเริ่มทำธุรกิจแรกๆหลังจากที่ว่าเอ่อช่วงเดือนแรกๆนะครับมันเดินมาสดใสถูกไหมครับเรามียอดขายมีการเติบโตแต่ว่ามันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันพลิกเลยก็ยังช่วงนั้นมันด้วยความที่ผมเป็นเด็กด้วยมันก็เลยหาคำตอบค่อนข้างยากจากเดือนละสิบกว่าคันยี่สิบคันตกเหลือเดือนหนึ่งสามถึงห้าคัน
ค่ะ
แล้วมันใจมันหายไหมมันเศร้าไหมครับ
ครับมันก็เป็นช่วงที่เอ่อเรียกว่าจิตตกเหมือนกันนะครับ
อ่า
ช่วงนั้นอ่ะมันเหมือนกับว่าวันหนึ่งเราเคยขายได้นะครับ
อ่า
แล้วอยู่ดีๆมันก็หายไปเลย
สำหรับเด็กอายุยี่สิบเอ็ดปีทำธุรกิจเป็นครั้งแรก
ครับ
ค่ะ
เงินลงทุนไม่ใช่เงินลงทุนของตัวเองทั้งหมดเนี่ยไอ้ความเครียดตอนนั้นน่ะมันเครียดขนาดไหน
ครับ เอ่อมันก็ทำให้นอนไม่หลับเหมือนกันนะครับช่วงนั้นอ่ะ
อ่า
อืมครับ
นานแค่ไหนอะพี่ออฟ
เกือบสามเดือนนะครับ
โอ้โห
โอ้ยคุณดูดิ
อืมเราก็พยายามหาวิธีคิดหาวิธีทำว่าจะทำไงให้มันเติบโตมาได้
ครับ
ครับหรือว่าจะเลิกดี
ซึ่งอันเนี้ยผมเชื่อมั่นว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดกับคุณผู้ชมของเราหลายๆคน
ครับ อืม ครับ
ใช
ไอ้ตรงที่ว่าธุรกิจไม่ได้เป้าตามที่เราฝันไว้อะ
่
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยพอเห็นปัญหาแล้วเนี่ยเราแก้ปัญหามันยังไง
ตอนนั้นผมเริ่มด้วยการที่ออกไป research ตลาดเยอะขึ้น ออกต่างจังหวัดเยอะขึ้น เพื่อไปดูว่าความต้องการของลูกค้าจริงๆเป็นอะไรกันแน่ หรือว่ารถเรายังไม่โดนกับตลาด
ค่ะ
รูปทรงดีไซน์หรืออะไรไหมครับ
ครับ
แล้วสิ่งที่ผมตอบโจทย์ได้ก็คือรูปทรงและราคาครับ แล้วก็ทำให้ผมเริ่มเริ่มต้นที่จะพัฒนามากขึ้น หาสินค้าที่ดีขึ้น เข้ามาจัดจำหน่ายใหม่ แล้วก็เริ่มใหม่อีกทีหนึ่ง
ทำธุรกิจเนี่ยแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่ใจหวังเนี่ยจะเลิกหรือจะสู้ต่อ
ครับ ครับ
มีอารมณ์นี้อยู่ในใจไหมว่าจะเลิกดีหรือจะสู้ต่อไปดี
ครับ ครับ ผมรู้อยู่อย่างหนึ่งพอมองกลับไปจุดนั้นเนี่ยธุรกิจทุกอย่างอ่ะมันต้องมีวันขึ้น แล้วก็มีอุปสรรคที่ทำให้มันลง แล้วก็ขึ้นใหม่ๆ อยู่ที่ว่าเราจะมองจุดที่ว่ามันลงอ่ะแล้ว maintain มันยังไง ให้มันผ่านพ้นจุดนั้นไปได้
ครับ
แล้วก็พันให้มันโผล่หัวขึ้นมาใหม่ให้ได้
คุณออฟครับนะฮะที่เป็นแบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทยครับเพียงไม่กี่แบรนด์ของท้องตลาดที่การแข่งขันสูงมากๆเนี่ยครับเราต้องใช้ความกล้าเยอะมากเราต้องเจอความท้าทายเยอะนะครับคุณออฟ
ครับ แน่นอนว่ามันก็ต้องกล้านะครับที่จะเริ่มต้นที่จะทำคือคือบางสินค้าหรือไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์อย่างเนี้ยถ้าเรามองว่ามันมีค่ายใหญ่อยู่แล้วครับแล้วมันก็มีคนที่ครองตลาดอยู่แล้วแล้วเราจะเข้ามาทำอีกทำไมถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะมันก็จะไม่สามารถที่จะมองเห็นหรือทำอะไรได้เลยเพราะผมมองว่าทุกผลิตภัณฑ์ในประเทศไทยอย่างเนี้ยมันก็มีบริษัทใหญ่ที่เขาทำหรือรองรับเอาไว้อยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราจะมองหรือจะเห็นโอกาสอะไรจากจุดที่ยักษ์ใหญ่ๆเขาไม่ได้มองกัน
ครับ
อืม
หรือเขาไม่ได้คาดหวังจุดนั้นเอาไว้ เขาอาจจะมองว่าเขามี market share หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในรุ่นนี้รุ่นนั้นๆ เขามองว่ามันเล็ก แต่สำหรับเราอ่ะมันใหญ่
อืม
เรามองว่า
อืม
niche market ของเราเนี่ยมันก็ใหญ่อยู่แล้ว
ครับ
อืม
ครับ
แล้วเคยมีคนมาพูดไหมออฟเอ้ยจะไปสู้กับยี่ห้อนั้นได้ยังไงออฟเอ้ยจะไปสู้กับแบรนด์นี้ได้ยังไง
ครับ โอ้ยเยอะครับเยอะเยอะเยอะ
จะไหวหรออะไรอย่าง
เออ
ครับตั้งแต่ผมเอามอไซค์วิบากเข้ามาครั้งแรกก็บอกอุ้ยรถอย่างเนี้ยขายไม่ได้หรอกครับ
เงี้ย
แต่สิ่งที่เรามองอ่ะ เราไม่ได้มองจุดนั้นไงเรามองว่าตลาดอ่ะมันยังมีช่องว่างอยู่ แล้วก็เป็นช่องว่างที่ยังไม่มีคนทำและเป็นช่องว่างที่เราน่าจะเข้าไปได้ครับถึงจำนวนมันจะไม่เยอะ
อืม
แต่เราพอใจกับจุดนั้น
ครับ
สุดท้ายนี้นะคะยังไงอยากให้พี่ออฟเนี่ยช่วยฝากอะไรถึงคนที่อยู่ทางบ้านที่เขาดูรายการพวกเราอยู่แล้วก็อยากจะได้คำแนะนำจากพี่ออฟหน่อยละกันค่ะ
ครับ ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่ผมมองนะด้วยตัวประสบการณ์ของผมเจ็ดปีที่ผ่านมานะครับ คือทุกอย่างอะนะครับ เราต้องกล้าที่จะเริ่มกล้าที่จะทำแล้วเราต้องมองให้เห็นจุดที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ลองศึกษาดูมันไม่มีอะไรที่เสียหาย อย่างเช่น การนำเข้าสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างมอเตอร์ไซค์หรือ เอ ที วี ใช่ไหมครับ มันไม่เน่าไม่เสีย คุณขายไม่ได้ในราคาที่มีกำไร คุณก็ขายราคาทุน แต่อยู่ที่ว่าจะกล้าที่จะเริ่มไหม ถ้ากล้าเริ่มได้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างที่กล่าวมานะครับ ทุกคนมีสิทธิ์เป็นอายุน้อยร้อยล้านได้แน่นอนครับ
บนโลกธุรกิจ หากเรามองเห็นโอกาสก่อนใคร ก็สามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ก่อน และหากเปรียบชีวิตของชายหนุ่มวัย ยี่สิบแปด คนนี้เป็นเหมือนมอเตอร์ไซค์ของเขา คงจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ปราดเปรียว เหมาะกับคนไทย ที่พร้อมจะทะยานก้าวไกล ในอนาคต อายุน้อยร้อยล้าน GPX Racing ชัยยศ ร่วมใจพัฒนกุล
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง
เริ่มดำเนินการปี
มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป
สองพันสี่แต่ว่าเริ่มเปิด เป็นช่องทีวี on air ก็ปี สองพันเจ็ด
แต่จะเหลือสักกี่ร้อยคน
จากที่สร้างมาจนปัจจุบันนี้เรามีประมาณสี่สิบแปดรายการสิ่งที่เราต้องการคือว่าเบิ่งเราแล้วต้องมีความสุข
ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่าฟันหาคนนับล้านจนเจอ
happy ลาวสตาร์ สร้างความสุขสันต์สู่สังคมลาวคือสโลแกนของลาวสตาร์
จากล้านเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นพันจนกลายมาเป็นร้อยเขามีดียังไงกันก็ท